สวัสดีค่ะ นักเรียนม.1 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ ทุกคนเตรียมหนังสือเปิดหนังสือไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่1เลยนะคะ ในเรื่องของ เวลาและการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะนักเรียนด้วยความที่เราศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ สิ่งสำคัญในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์จะต้องเป็นเรื่องของเวลานั่นเองเนาะด้วยความที่ประวัติศาสตร์นะคะ มาดูความหมายก่อนนะคะ ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ของมนุษย์ในอดีตนะคะ ปัจจุบันแล้วก็ส่งผลถึงอนาคตเนาะซึ่งสิ่งสำคัญของการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยจะต้องมีหลักฐานนั่นเองนะคะ แล้วเราจะใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการนำเรื่องราวมาเรียบเรียงให้ถูกต้องเนาะ แล้วเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เนี่ยจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญนะคะ อย่างที่เคยบอกจะต้องมีเป็นเรื่องที่สำคัญ จะต้องเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญ แล้วก็ มีผลกระทบต่อสังคมส่วนรวมนะคะ สังคมส่วนรวมจะต้องได้รับผลกระทบถึงตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่น มีการพบข่าวในเรื่องของ พระบิดา เกิดลัทธิประหลาดขึ้นมา เป็นไง เป็นที่ฮือฮาของทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ว่าเอ้ยมันมีลัทธินี้ด้วยเหรอนะคะ ก็กระทบต่อคนส่วนรวมเนาะ เรื่องราวเหล่านี้ก็จะถูกจารึกไว้เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเวลาสำคัญกับประวัติศาสตร์อย่างไรนะคะ ด้วยความที่ประวัติศาสตร์เนี่ยศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ในอดีตนะคะ และเวลาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่กำหนดให้เรารู้นะคะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหน มันอยู่นานขนาดไหน และมันสิ้นสุดเมื่อไหร่นะคะ ฉะนั้นเวลากับประวัติศาสตร์ก็เลยเกี่ยวข้องกันในเรื่องของ การที่เวลาเนี่ยสามารถระบุได้ว่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เหล่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องราว ในอดีต ปัจจุบันและอนาคตที่เกิดขึ้นแล้วมันสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาณาจักรสุโขทัยก่อตั้งขึ้นเมื่อ จุดๆนะคะ จนกระทั่งถึงเมื่อไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็เป็นช่วงเวลานั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์ของเวลาต่อประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะทำให้เรารู้ว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นและก็จบลงเมื่อไหร่ อันนี้เดี๋ยวจะมี ออกมาสักหนึ่งข้อนะคะ ว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ความสำคัญของเวลาต่อประวัติศาสตร์ ฉะนั้นหนูต้องดูนะว่าข้ออะไรที่ใช่นะคะหนึ่งทำให้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นจบลงเมื่อไหร่นะคะ 2ทำให้รู้ว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนและเกิดขึ้นหลัง อันนี้เกิดขึ้นจบลง อันนี้อันไหนเกิดก่อนเกิดหลังนะคะ เพื่อที่จะได้เรียงเหตุการณ์ถูกเนาะ แล้วก็3นะคะทำให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ของเหตุการณ์ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยนักเรียนครูจะชอบให้นักเรียนได้เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เนาะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถเรียบเรียงเหตุการณ์นะคะว่าอะไรเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทีหลังนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเลยนะคะ เกิดโรคโควิดระบาดใช่ไหม เราก็มีการเรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์กันนะคะว่าไปที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างนะคะ เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นหลังอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ของเวลาต่อเรื่องราวในอดีตหรือประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเวลากับประวัติศาสตร์ก็จะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการระบุเวลาในเหตุการณ์นะคะ ถ้าเป็นเวลาเนี่ยนักเรียนเวลาจะระบุตัวเลขที่ชัดเจนนะคะ อย่างเช่น พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทยเมื่อปีพ.ศ. 1826อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ชัดเจนนะคะ หรือว่าตึก World Trade Center เนี่ยถูกผู้ก่อการร้ายขับเครื่องบินพุ่งชนในวันที่ 11 กันยา หรือว่าเหตุการณ์ 911 นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงเวลาเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ยกตัวอย่างเช่น รัชกาลที่ 9 ครองราชย์ตั้งแต่ปีพ.ศ. เท่านี้ถึงเท่านี้ อันนี้จะเป็นช่วงเวลานะคะ แต่ถ้าเวลานี้ก็จะกำหนดตัวเลขชัดเจนเลยนะคะ อันนี้บอกให้เราทราบไว้เนาะ โอเคค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความสำคัญของเวลากับประวัติศาสตร์ อันนี้มาดูต่อนะคะ ในส่วนของการนับเวลา การนับเวลามีกี่แบบ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ การนับเวลาจะมีอยู่2แบบใหญ่ๆนะคะ การนับเวลาคืออะไร การนับเวลาเป็นการนับวันและเดือน โดยถือเอาตำแหน่งของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เป็นหลักนะคะ ถึงมี2แบบไง 1 คือการนับเวลาในระบบจันทรคติหรือว่าดวงจันทร์นั่นเองนะคะ และ2คือการนับเวลาในระบบสุริยคติหรือว่าดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ มาดูนะคะว่าแต่ละแบบเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรยังไงนะคะ แบบสุริยคติจะเป็นแบบสากลที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนะคะ ที่ทั่วโลกเขาใช้กันเนาะ ก็จะเป็นปฏิทินทั่วไปนักเรียนที่เรียก เดือน1ก็คือเดือนมกรานะคะ แต่ถ้าจันทรคติเนี่ยจะเป็นปฏิทินอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ นับจำนวนวันกับเดือนเนี่ยมันเหลื่อมกันจากแบบสากลนั่นเองนะคะ แต่เมื่อก่อนเราใช้แบบจันทรคติหรือว่าแบบไทยนะคะ ปัจจุบันเราเปลี่ยนแล้วเนาะ ในสมัยรัชกาลที่ 5 นั่นเองนะคะเดี๋ยวฟังรายละเอียดอันแรกก่อนนะคะ ปฏิทินแบบสากลเป็นปฏิทินที่นับเวลาตามระบบสุริยคติ โดยถือเอาตำแหน่งของดวงอาทิตย์เป็นหลักที่ดวงอาทิตย์เนี่ยโคจรรอบโลกนะคะ 1 ปีมีเท่าไหร่คะ กี่วัน 3 เลขที่ออกคือ 3 6 5 วันนะคะ 365 วันเป็นการนับเวลาตามแบบระบบสุริยคติ หรือว่า 1 ปีนั่นเองนะคะ หรือว่า 1 ปีนั่นเองนะคะปฏิทินแบบสากลเขาเริ่มนับเดือน 1 ในเดือนไหน มกราเพลงคุณจะต้องมาแล้วนะคะ มกรากุมภามีนาเมษานะคะ <laughs> ถ้าใครท่องเดือนไม่ได้ไปฟังเพลงจ๊ะอาสยามนะคะ ชื่อเพลงอะไรก็ไม่รู้เนาะแล้วก็นับวันก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 2 3 จนกระทั่งถึง 31ปกตินะคะ นับเดือนก็เริ่มตั้งแต่มกราจนถึงธันวานะคะ ส่วนการนับปี 1 ปีมี 365 วัน แต่ จะมีปีพิเศษค่ะทุกคนค่ะ จะมีปีพิเศษนะคะที่เรียกว่าปีอธิกสุรทิน ฮัลโหลครูขาปีอธิกสุรทินคืออะไร ปีอธิกสุรทินนักเรียนจำได้ไหมคะว่า โลกเราเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์1รอบใช้เวลา 365 วันเนาะ และมันมีเศษ1ส่วน4ฉะนั้นจำได้ไหม มันจะมี 4 ปีอะที่จะมีเดือนกุมภา29 วัน นั่นแหละ อีเศษ1ส่วน4ตรงนี้นะคะ จะทบกันมาเรื่อยๆ ทบกันมาเรื่อยๆ ในทุกๆปีนะคะ ปีที่ 1 ปีที่2เป็น2ส่วนแล้วนะ ปีที่ 3 จนกระทั่งปีที่ 4 จะเท่ากับเท่าไหร่ 1 วันนั่นเองนะคะ จะเท่ากับ 1 วัน 1 วันตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมี 29 วัน มี 29 วันนะคะ ฉะนั้นทุกๆ 4 ปี ปฏิทินแบบสากลหรือแบบสุริยคติจะมีปีที่เรียกว่าปีอธิกสุรทิน คือปีที่มี 366 วันนั่นเองนะคะ ปีที่มี 366 วันนั่นเอง เรียกว่าปีอธิกสุรทินนะคะฉะนั้นปีอธิกสุรทินจะมี 4 ปี 1 ครั้งนะคะ ไม่ใช่มีบ่อยนะ 4 ปีมี 1 ครั้งนะคะสำหรับปีอธิกสุรทินนะคะ ต่อมาค่ะ ปฏิทินแบบไทยหรือแบบจันทรคตินะคะ ปฏิทินแบบไทยหรือแบบจันทรคติ ครูเชื่อว่าทุกบ้านจะต้องมีปฏิทินแบบนี้นะคะ ปฏิทินแบบจันทรคติเนี่ยจะเป็นปฏิทินวันพระนักเรียน ที่ถ้าสมมุติว่ามีแบบสากลแล้วอะด้านล่างอะใครได้รับการแจกจากธนาคารหรืออะไรหน่วยงานต่างๆ หรือแบบไปซื้อของตลาดแล้วร้านเจ๊ม่วยเจ๊อะไรแจกปฏิทินน่ะที่มีรูปดารา มันจะมีข้างล่างอะนักเรียนที่เขียนว่าขึ้น 15 ค่ำเดือนอะไรอะตรงนี้แหละค่ะคือการนับปฏิทินแบบไทยนั่นเองนะคะ โดยนับเวลาตาม ตำแหน่งของดวงจันทร์เป็นหลักนะคะ ซึ่งดวงจันทร์หมุนรอบโลกนะคะ ซึ่งดวงจันทร์หมุนรอบโลก ก็จะมี 354 วันนะคะ 354 วัน และการที่ดวงจันทร์หมุนรอบโลกเนี่ย ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองนะคะ ปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมในที่นี้เนี่ย ก็จะมีทั้งหมด อย่างละประมาณ 15 วันนะคะ หรือ ประมาณ 1 เดือนนะมีข้างขึ้น 15 วัน ข้างแรม 15 วันก็เป็น 1 เดือนเนาะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าข้างขึ้นข้างแรม ต่างกันยังไงนะคะ ข้างขึ้นก็คือวันที่จันทร์สว่างสดใสนะคะ ส่วนข้างแรมก็จะเป็นวันที่จันทร์มืดดับนั่นเองนะคะ ที่จันทร์แบบเริ่มจากสว่างก็ไปมืด เดี๋ยวจะมีเป็นรูปให้ดูนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถแยกออกนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
In the curly world and the คลองลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทง is here and everybody full of cheer. We are together at the คลอง Each one with his กระทง As we push our way we play, we can see a better day. November full moon shine.
นักเรียนเห็นตรงนี้ไหมคะ November Full Moon Shine ลอยกระทง ลอยกระทง ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ วันเพ็ญเดือน 12 น้ำคะนองเต็มตลิ่ง ใช่ไหม วันเพ็ญเดือน 12 ปกติเดือน 12 สำหรับเราถ้ายึดตามแบบสากลคือเดือน ธันวาใช่ไหมคะ แต่ ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีของไทย ซึ่งเรายึดปฏิทินตามแบบจันทรคติหรือว่าแบบไทยนั่นเองนะคะ ประเพณีคือเรียกง่ายๆว่าปฏิทินแบบไทยเนี่ยจะเป็นปฏิทินที่ทางศาสนาพุทธนำมาใช้นะคะ อย่างเช่นวันวิสาขบูชา อาสาฬหบูชา วันมาฆบูชา อัฐมีบูชา วันลอยกระทง วันอะไรอย่างเงี้ยนักเรียน เขาจะยึดปฏิทินแบบไทยเป็นหลัก นะคะ เขาจะยึดปฏิทินแบบไทยเป็นหลัก ซึ่งการนับเดือนมันไม่เหมือนกันนะคะ การนับเดือนของปฏิทินแบบไทยกับแบบสากลมันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวครูจะมีตารางที่เปรียบเทียบให้อยู่นะคะ คือเรียกง่ายๆว่า ด้วยความที่อย่างที่ครูบอกเนาะว่า 1 เดือนไม่ใช่ 1 ปีของแบบไทยเนี่ยจะเท่ากับ 354 วัน เพราะว่าดวงจันทร์โคจรรอบโลกได้ 354 วันเนาะ แต่ถ้าเป็นของ สุริยคติเนี่ยจะ 1 ปีจะ 365 นะคะ ฉะนั้นจำนวนวันตรงเนี้ยมันจะเป็นเศษกันอยู่นะคะ มันจะเป็นเศษกันอยู่ประมาณ 11 วันเศษเนาะ ก็ 11 วันเศษตรงนี้ก็เลยทบกันไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้จำนวน วันจำนวนเดือนมันเหลื่อมกันอยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปอธิบายในส่วนของจำนวนเดือนที่มันต่างกันนะคะ ขออธิบายตรงนี้ก่อนนะคะว่า ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการที่ ดวงจันทร์โคจรรอบโลกเนี่ยมันก็ทำให้เกิดข้างขึ้นข้างแรมนะคะ เมื่อก่อนไม่ได้มีไฟฟ้าใช้เขาก็จะอาศัยแสงจากดวงจันทร์เป็นหลักนะคะ ข้างขึ้นคือช่วงเวลาตั้งแต่ดวงจันทร์มืดสนิทนะคะ แล้วค่อยๆมองเห็นดวงจันทร์สว่างขึ้น จนเห็นดวงจันทร์สว่างเต็มดวงในวันขึ้น 15 ค่ำนะคะ ฉะนั้นภาพนี้จะเท่ากับขึ้น 1 ค่ำ นะคะ แล้วก็ไล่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 ไปจนอันนี้เท่ากับ ขึ้น 15 ค่ำนั่นเองนะคะ ก็คือจันทร์สว่างสดใส แต่ถ้าเป็นข้างแรม ข้างแรมจะเริ่มตั้งแต่จันทร์เต็มดวง เห็นไหม มันจะสลับกันนักเรียน เนี่ย มันจะสลับกันนะคะ ก็คือเหมือนไล่มาจากตรงเนี้ย แล้วก็มาสว่างปุ๊บ แล้วก็สว่างต่อใช่ไหม ก็จะเริ่มจากจันทร์สว่างสว่างสว่างไปเรื่อยๆ จนกระทั่งจันทร์มืดสนิทก็จะเรียกว่าแรม 15 ค่ำนะคะ อันนี้คือแรม 15 ค่ำนะคะ ไม่ใช่แรม 1 ค่ำนะคะ อันนี้จะเป็นแรม 15 ค่ำ ถ้าแรม 1 ค่ำจะเป็นอันนี้ จะเป็นภาพตรงนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ย 1 เดือนก็จะประมาณเนี้ยนะคะนักเรียน เนี่ยวันพระต่างๆ ก็จะดูปฏิทินตามนี้เนาะ โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าปฏิทินทางจันทรคติเนี่ยเขามี 12 เดือนเหมือนกันนะคะ แต่เขาเริ่มนับเดือนที่ 1 ในเดือนอะไรนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้เพลงวันเพ็ญเดือน 12 น้ำคะนองเต็มตลิ่งใช่ไหม เดือน 12 ในปฏิทินแบบไทย คือเดือนอะไร ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะคะ คือเดือนพฤศจิกายน ฉะนั้นเดือน 1 ก็คือเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ แต่นักเรียนค่ะ เขาไม่ได้อ่านว่าเดือนธันวาแบบนี้นะ เขาจะอ่านว่าเดือนที่ 1 เรียกว่าเดือนอ้าย เดือนที่ 2 เรียกว่าเดือนยี่ เดือนที่ 3 เรียกว่าเดือน 3 แล้วก็อ่านไล่มาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเดือนที่ 1 กับเดือนที่ 2 เนี่ยจะ special กว่าชาวบ้านเขานะคะ จะเรียกว่าเดือนอ้าย เดือน 1 นะ เดือน 1 เดือนอ้าย เดือน 2 เดือนยี่ เดือน 3 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 5 จนกระทั่งมาเดือน 12 นะคะ จะมีแค่ 1 กับ 2 ที่เรียกว่าอ้ายกับยี่เท่านั้น ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นตัวหลอกในข้อสอบค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ใช่แค่สอบวิชาครูนะ สอบโอเน็ต สอบ 9 สามัญของพี่ม.6 ก็ยังเอามาหลอกอยู่นะคะเดือนอ้ายเดือนยี่ตรงนี้นะคะส่วนอันนี้เป็นตารางเปรียบเทียบปฏิทินแบบไทยกับแบบสากลเนาะ ซึ่งครูเอามาเทียบให้เห็นชัดๆกันเลยนะคะว่าจำนวนการนับเดือนมันเริ่มต่างกันนะคะ นี่นะคะ แบบปกติแบบสากลก็คือเริ่มมกราเป็นเดือนที่ 1 นะคะ แต่ถ้าแบบไทยเนี่ยก็จะเป็นธันวาเนาะ เรียกว่าเดือนอ้าย อันนี้เรียกว่าเดือนยี่นะคะ แล้วก็ไล่มา